บุฟเฟ่ต์98 บาทที่นี่ได้อะไรบ้างไปดูกัน นอกจากอาหารที่มากินแล้วสายมูอย่างเราก็ไม่เคยพลาด ตากายายที่นี่ใจดีมาก ให้โชคไม่เคยขาดเลยจะบอกให้ กินข้าวเสร็จเราก็มาขอโชคกับตากายายก็ได้นะเพื่อนๆ ร้านขนมจีนบุฟเฟ่ต์จะอยู่หลังศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะเพื่อนๆ เราสามารถจอดที่หน้าร้านข้างร้านได้ แต่ตรงขาวแดงจอดไม่ได้นะตำรวจล็อกล้อจริง ที่ร้านเขาจะให้ซื้อคูปองก่อนเข้าไปกินนะ แล้วเขาก็จะให้ธงเรามาเพื่อเราเอาไปวางที่โต๊ะ ถ้าเรามา2คนเราก็จะได้ธงเลข2ถ้าเรามา3คนก็ได้ธงเลข3นะ นี่วันนี้อาหารพิเศษมีข้าวขาหมู ข้าวขาหมูที่นี่เด็ดมาก มีเนื้อหนังไข่คากิ เนื้อนุ่มละลายในปากเลยแหละ เราสามารถบอกที่ร้านได้นะว่าเราจะเอาแต่เนื้อหรือจะเอาแต่ไข่เอาคากิ แต่ไม่สามารถทำเป็นกับได้นะคะ นี่1จานจะได้ปริมาณเท่านี้นะคะ เราก็สามารถตักกระเทียมพริกน้ำจิ้ม น้ำซุปนี่นะคะเขามีให้1หม้อทุกวันก็จะมีข้าวราดแกง รับรองมาที่นี่คุ้มมาก เขาจะมีข้าวราดแกง 6-7 อย่างทุกวันนะคะน้ำยาขนมจีนจะรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์98 บาทแล้วนะคะ สามารถเลือกทานน้ำยาอันไหนก็ได้ ทานได้ไม่อั้นเลยค่ะผักทั้งหมดก็รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ลายผักของที่ร้านจะเยอะมากขนมหวานของที่นี่จะมี 4-5 อย่างนะคะ มีลอดช่องเฉาก๊วย เม็ดมังลัก ขนมปัง นี่น้ำแข็งของที่นี่เป็น signature มาก เขาปั่นละเอียดมาให้เราแล้ว น้ำก็เป็นบุฟเฟ่ต์เหมือนกันนะคะ มีชาไทย มีเก๊กฮวย แล้วก็น้ำเปล่า รับรองว่ามากินคุ้มมากๆเลยค่ะ